สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ให่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับอัมพรสว่างแดนดินยินดีต้อนรับ สวัสดีสบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาสปปลาวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ให่อยู่นาครับ <coughs> ช่วงโควิดก็ผ่านกักตัวครับก็อยู่ให่อยู่นามาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ลงสาตึกป่าใส่ม่องสิได้บ่ได้ไปเบิ่งกัน
ได้บ่รอดดิ
บอยอุบอยอุบลโอ้ยบ่แม่นบอยอุดรเออ
ไว้บน
พอมึงขันทั้งนั้นตัวขัน
อ๋อยงอยู่ที่วัน
แกมองครับแกมอง
มันเลิกมันเลิกมันมีแต่โตพอ
เจ้า เจ้าของที่เพิ่นเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นเตรียม เจ้าของที่อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อบ่แม่นบ่นี่อ๋อพุ่นเนาะเจ้าของที่มันอุ้มลานอยู่พุ่นเจ้าของหน้าเพิ่น
โอ้ยพี่ คือว่าได้มันก็มองบอดตัวนี้ว่า
เป็นตะคือบ่ล่ะบอยอุดร
ญาติญาติสิบก็มองอยู่ตัวนี้ว่า ครับลอง
ลองเบิ่งมันบ่
โอ้ไม่ปลาไงปลาน้อยรุดเด้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ยูทูบว่านี่โอ้ไว้ร้อนเนี่ย
พี่
สิเป็นท่านผู้ชม
เอาไปพี่ ไปห้ามผีก็ไปห้ามผีทั้งไงพี่ไปห้ามผมไงห้ามผมห้ามผม
เอาถอดเสียงถอดเสียง
พี่ไปห้ามพี่ไปห้ามพี่
เอามานั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่
ให้เป๊กลุยเลย
อ่ายุ่งคมยุ่งคมแล้วค่อยจับ
ว้ายบ่ได้บ่ได้บ่เก่งบ่ได้นี่บดปลาได้บดปลาได้บดปลาได้แต่ว่าอันนี้บ่ได้อยู่
ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนี่ใส่หม้องครับมาแล้วครับทีมงานสายกิน <laughs> พี่น้องน้ำซ่าน้ำซ่าเอ้ยเซเบลเบลสร้างแก้ว <coughs> นะครับเบิ่ง
หลายแล้วบ่ป่า
กลางมองครับพี่น้อง
ปลานิ่นมันถือว่าล่ะปลานิ่น
จักปลาหยังหน่อยๆ
ใส่ย่อบัง
อ๋อนี่ติดล่ะโอ้มันติดแน่เลยล่ะ
ท่านผู้ชมครับกำลังใจเพียบ
บ่พอสิได้ลงน้ำแล้วสั่นพุ่นน่ะ
เก็บเก็บอยู่ดอกมันเก็บบ่ได้มันหนักปลา
บ่พอสิได้ลงน้ำแล้วสั่น
เห็นล่ะ
<laughs> เห็นด้วยพี่น้องฟังพุ่นนะเห็นว่าพุ่นนะ
บ่ได้พอสิลงน้ำแล้วสั่น
โอ้ยบ่ต้องลงแบบนี้ครับ
ปลาไหลว่าหัว
ว่าอยู่ฟังรถ
ไม่ต้องใส่เด้อยังไงคนมันหลายคนหนักแม่หมดอ่ะ
หมายสิว่าเต็มมองซะบ่
เอาขึ้นมาซื้อเดี๋ยวขึ้นมา
ทั้งนี้คือว่ามีไว้บ่อย
เอาทางนี้มันคือบ่มี
ติดทางเดียวสั่นฝานมาอยู่ฟังพุ่นเบิด
ว่ามันติดไหมหรอบ่เนี่ยว่ามันติดไหมหรอบ่นั่น
เอาถังใส่แล้ว
มันหนักความเนี่ย
เจ็บเขาได้เจ็บเขาได้เจ็บเขาได้
ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยปล่อยไรเสร็จละ
เจ็บเขาได้เจ็บเขาได้
ทางนี้บ่มี
บ่ได้กันเอาไฟจุดเด้อน้องเด้อ
มึงเนี่ย
ไอ้ดึงรถดึงรถน้องเขาเขาเขาโทษที่มันละ
บ้าอุ้ยตัวนี้คืออ้วน
พอว่าเป็นแต่พ่อกินบ่ว่าสั่นพอว่าพุ่นน่ะพี่น้อง
มันคาไหม
โอ้มันติดไหม
โอ้ยมันบ่ได้อีกตัวนี้ คอยดึงมันสิขาด
ปลามาปลดเอาจังเอาอีกก็ได้ต่อจัง
แม่นครับปลดยังลงเอาไหม
เอาไล่ไล่ขึ้นไปหมดเลยปั๊บ
เออไล่ขึ้นไปพุ่นก็ได้
ปั๊บปั๊บไล่ไปพุ่นได้ไล่ไปพุ่นได้
จับม้วนไว้รถจับม้วนไว้รถ
ค่อยไล่ไปไล่ไป
แก้ไม่
ไล่ไปไล่ไป
เออไล่ไปนะนะบ่ติดไหมนะ ป้าดพี่น้อง คุณอ่ะเบ้ย หากินง่ายกันนะครับ มาหาป่าบ่ต้องลงน้ำพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้อง มวน อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า ไปครับไปเบิ่ง ปลาขึ้นมาแล้ว พด พดเป็นบ่ละไม่นั่น ปลาโถ
ไม่ก็แห้งแง่ก็ปลา โอ้ย
ปลาไอ้
มองโซทิมมองโซทิม
มองโซทิม
บ่
บ่จะซื้อมา
เล่าเลยเดี๋ยวนี้
โอ้เป็นติดไหมก็เอานี้จะไปด้วย เอานี้ปลาอย่างเดียว
คักคักพี่น้องคัก คุณน่ะ
ซ่องซ่องยูทูบยังไงนี่
อัมพรคนสว่างครับ อัมพรสว่างแดนดิน
โอ้ก็บ่พอเลยเนาะเดี๋ยวสิติดตาม
อ่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไป
อัมพรสว่างดินเนาะ
ครับ อัมพรออ่างแม่นอากาศม่อมา
แถวบ้านเฮาผมว่าอยู่
แล้วก็เว้น
บ้านเฮาคือบ่เคยมีผมว่าอยู่
ครับ
นี่เหรอเขาบ่
ยูทูบบ้านเฮาคือบ่เคยมีผมว่าอยู่อ้ามีทางอื่นผมว่าอยู่เลย
นี่
โอ้ย
อ้าพี่น้องจนได้แบกเอา <coughs> พูดนะ <laughs> มาใส่หม้องเลยพี่น้อง ไป
มาบ่
เอาพี่น้องมาปลดปลาเฮาเนี่ยพูดนะ
เอาดอกเดียวนั่นแหละ
บ่ได้ลงหอนน้ำครับ
เอาดอกเดียวนั่นแหละ
เอาตากล้อง เฮ้ยอยู่ให้มัน
เอา
เออให้มัน อันนี้ได้ไหมล่ะ
เอาย่ำย่ำปลดปลาแล้ววันนี้
มาหาปลาบ่ต้องลงน้ำพี่น้อง เจ้าของทีเจ้าของทีไป ผู้อาศัยผู้อาศัย ตากล้องเดี๋ยว จะพาไปหาผู้สาวลงแรง
เอาป๊อบแก้ว
ถึงหมดไปยัง ปลดยาก ขาดแน่กับสร้างมัน
โอ้ยแม่นบ่พอ แล้วว่าจะ
สิไปปลดบ่อยมันขาดบ่ได้เดี๋ยวมันปลดยาก
นี่ป่าเดียวจริง
บ้านนี้ก็บางแน่บ่ขาดเขาลงอีกมามันเกิดบ่มันบ่ขาด
กาโซทิมสิโอ้เสียบ่ได้
โอ้ยมันต้องดึงหาคนไล่
โอเค
เอา
เดี๋ยวครับคุณตากล้อง
ครับครับครับ
แกปลา
พี่ข้องขนาดนั้นครับโอ้นี่เอาเวล
ผ่าแล้วไหม
โอ้ย
เอาอาจารย์มาดู
ยังว่าไหล
แย่ปลา
เอ้ยนี่เราไปเล่นเรา
โอ้ย
เอาสิไปเล่นเบียร์
เนี่ยลูกพี่ได้แล้วเลย
ได้ได้ตัวเดียว
ไอ้พี่น้อง
พี่ได้
ตัวเดียวเว้
นะ เสียปุ้ยเสียปุ้ยเสียปุ้ยมาดิเอ้ยอย่าจอกเสียปุ้ยได้พี่เจ้า
ย ก็เป็นตาเนาะแนวนี่แม่
เอามาไหม
แค่เดียวจะจับแก้ว
เอาเอา
แย่ปลาตัวเดียวสามชั่วโมงเลยยังบ่ได้อีกเลย
เอ้ยของของของเราเสียปุ้ยเพิ่น
ไม่ได้พี่น้องกูเด้อ
ไม่ได้ป่าเดี๋ยวพ่อตาย
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า
มันได้อยู่ปลานิ่มันบ่ได้ดอกมันไม่มีอยู่มันบ่คือบ่ได้
ลาบแซ่บด้วยนี่ไข่เต็มท้องนี่ไป
แม่นอยู่อ้วนดีเนาะ
มึงเก็บเมนูยังมา
มันลาบอย่างเดียว
มึงจัดการเลย
เอาเอามาเอามาเอาปุ้ยแล้ว
เอาบ่คือหรอกเจ้าจัดการเลย ไอ้ยากแค่วะ
โอ้ยข่อยกัดเลยเยอะนะ ข่อยกัดเยอะนะข่อยกัดเยอะนะ
ไอ้เราว่างเลยเหรอ
ผมว่าไม่ร้อนเดี๋ยวเทื่อมันหนัก
พูดมันร้องเพลงมาได้เป็นบ่อนี่ ใช่ไหมมันก็ได้แล้วนะ
สวัสดีปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่ไทยเฮา
โอ้เห็นเขายูทูบโมเทเนาะ
ไทยเฮาไทยเฮาลาวเฮาเลยนะ
นี่ครับ อยู่ให้ที่หน้าครับถือว่ามันกักตัวดอกเขาเจ้ากักเองครับ กักเองกักเอง
กักเองกินเอง
เอารอบแรกพ่อครับไปรอบสองยังกินโรเบิร์ต ได้ซื้อเมื่อ ครับยังไรครับยังไรครับ
พี่ พี่นาไปท่าสาผมเนอะ
อ๋อได้ครับ
สาผมเขาเขาที่ตามไปรถ
เดี๋ยวขาไก่นะครับต่อไปครับขาไก่กินรถ ไก่ไก่ก็ยังยังหลายอยู่
ไก่ไหนล่ะไก่
ไก่อยู่หน้าครับจัก
ไก่อยู่นะ
เอาพี่เอาข้องพี่เอาข้องไอ้ข้อง มันดิมัน
อ้าวคุณอ่ะ
มันดิมันก็หลุดเองมันนั่น
โอ้
อืม
อันนี้ยื้อเขาเปิดเพิ่นจากลงมือทำครับ
ไม่อยากได้จัง
ไม่ได้เมาลงมือนี่ สามตื่นละมือนี่
เอาน้ำซ่ามาให้
ซ่ากินน้ำซ่า
เอาไป
โออิชิโออิชิ
ปลาตัวนี้มีแต่ตัวอ้วน
เออพี่
เอาตัวว่างเอา
ๆท้องไข่คือสิไข่ดีวะ
ออกเลย อย่าหลุดกับผมนี่ออกเร็ว
ไงพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่
จับจับ จับมือเปล่าครับ
เนี่ย
จับปลามือดิ
พี่เอามาสิพี่จัดการนะเอาพี่เลย
ใส่ก็บ่มีไผลงน้ำจากคนตัวนี้
อ๋อกำรูดของแน่นบ่
ว่าทำกับพ่อแห้งหรอก
แกเอาอยู่เทิง
อ๋อ
มีแต่บอกว่ามัน
ปานหลุดตาย
อันนี้ได้สนะ จับปลา
สองมือครับวันนี้เขาเรียกว่าจับปลาสองมือครับ
จับปลาสองมืออ๋อ อันนี้จับปลา
อันนี้บีบคอปลาครับตายแล้วครับไม่ตายไม่รอดนะครับแบบนี้
อันนี้ก็
รัวลง นี่
อันนี้รอบแรกพี่น้องรอบแรก
เอารอบเดียวว่า
รอบสองอย่า
อันนี้รอบแรกเอาเต็มถังก็แล้วครับ
แต่ว่ารอบรอบสองต้องเอาบ้องมาใหม่เด้อ นี่ตาย
ครับ
คือว่าคือว่ากับมาสาย
สี่โมงว่าห้อนแดดมาสั่น ไหนไม่บ่ายสามเนาะ
น้ำสายชื่อว่าบ้าน
บ่ายสามมาพอดีเลย
เนี่ยเนี่ยตายเลย
โอ้นี่ตัวนี้มันออกยาก การรู้ มาอยู่หน้าก็พี่น้องหาปูหาปลา
กักตัวครับที่ตรงหน้าครับเขาบ้านมาเลยครับ
ปิดปิดกันตัวเดียว
อ่าครับแค่นะครับเด้อ ได้ป่าพอแล้วรอบสองเลยเอามาใหม่ครับ
เอารอบสองเลย
เดี๋ยวเอารอบแรกแค่นี้พอครับ
ได้อะไรบ้างพี่น้อง
รอบแรกครับรอบแรกครับ
โอ้ยคุณอ่ะ
เดี๋ยวรอบสองค่อยว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับขอบคุณครับที่ติดตามทุกคนครับ
คนดังครับคนดัง คนดัง ดังไฟดังไฟ ควายควายพี่น้องควาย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  คุณน่ะอ้าตัวบักไงนะครับ เอ๊ะบักขาดอกหยอกหยอกบรรยากาศบ้านๆครับ ให้อยู่หน้าพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า รอบสองพี่น้องรอบสอง
อย่างสี่สามสี่ตัวแค่นี้
โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
เนี่ยอย่างอีกอย่างแม่
พุ่นน่ะพี่น้องตัวบักไง
บ่ได้ปะนี่
บ่มีแล้วครับปลานิ่นพอ
มันมันนั่นมันอยู่ต่
มีแต่ปลาตะเพียน
ำบ่ได้ปะนี่
ปลามาปล่อยมันต้ม
ซื้อปลาปล่อย
นี่อยู่ใส่รถตัด
เอาแม่เบล อุดร
เพิ่นว่าปลานิ่น
อันนี้นะครับเนาะ
มันเติมปลานี่ให้อันสองถุงเพิ่นว่าเอานอกนั้นปลาปลานิ่นเบิดเพิ่นว่า ซุ่มซื้อของเขาสามสิบหกถุง
ครับ
ไม่ป่าตัวเดียว
เออมันมีแต่ปลานี่
ป่าเทียมป่าเทียม
มันกินปลานิ่นบ่พอมันบ่ในปลามันกินปลานิ่นบ่
บ่บ่มันสิตัว
ปานนี้มันสิบ่อยู่ตั้งแต่มั้ง
มันกะ เอาถังดำบักใหญ่ตั้งไว้ทั้งรถมันผลมันก็นับถอกใส่นับถอกใส่นับ
ครับ
มันก็สิเอาแต่ปลานี่ตัว มันว่าปลานิ่นเบิดเติมปลาตะเพียนสองถุงเด้อเพิ่นว่า
เออครับ
เออบ่เป็นหยังดอกซ้ำนั่น
ปานนี้ก็อยู่ตั้งแต่แล้วเนาะ
ที่ไหนได้มันติดสงสัยมันเติมปลานิ่นสองถุง
มัน
บ่
กลางม่องมันน่าสิถืออยู่จัก สองสามตัว
แม่นครับคุณพี่น้อง รอบสองรอบสอง ทีมงาน โอ้ย หาปลาแบบบ่เปียกครับ
เร็ว
ฮะ
พักปล่อยด้วย
ปัก
บากะเฮ็ดเมนูตัวเนาะ คุณน่ะพี่น้อง สิลาบมานั่งนี่ลาบโอ้ลาบ ลาบปลาตะเพียนพี่น้อง
เครื่องครบเลย
มีอย่างแน่สายเมาเครื่องมีอย่างแน่นั่นมีอย่างนั่นตำหยัง
อันนี้ผมตำเจียว
ตำเจียวว่ะตำเจียว
ตำเจียวใส่ย่าง
นี่กับบักหน้าพริกเครื่องพร้อมครับอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า โอ้ยครับพี่น้อง อันนี้สิลาบอันนี้ ต้มครับ ต้มต้มต้ม ย่างปลาตัวนี้จะตัวไม่ไข่โอ้โห สุดยอดพี่น้อง มาพี่น้อง <coughs> ย่างนี่ลาบใส่ไข่ลาบใส่หมูแดงเบ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บก้อยบ่ดิ อันนี้
ถาดก็คือจังหลายอยู่ถาดนั่น
ย่าง ต้ม มาพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บแซ่บ
เอาเอามาเอามา
ปุ่นต้ม
อันนี้
ปลา
จ่อยหยังอัน น้ำ
ปลามีแต่ไข่พุ่นน่ะโอ้ย
วิถีอีสานสวัสดิ์อีหลีเลย
ที่อีสาน จังหวัดเฮาเนาะ
เกี่ยวเขา
ปานเกี้ยวเขามาพี่น้อง
เกี่ยวเขา
หน้าหน้าบ่ได้เฮ็ดแต่เขาบ่จักเอิดกิน
กินกิน
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า วิธีอีสานบ้านนอกเฮาครับ
มันสิมืด
ไปครับฝากกินให้มันสิมืด ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชม อยู่ไฮ่อยู่นาครับมื้อนี้มาหาปลา <laughs> หาปูหาปลากินครับอยู่ในอยู่นาคือเก่าครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอัมพร สว่างแดนดิน ขอบคุณหลายๆครับพบกันคลิปหน้ามาสิไปใส่สวัสดีครับ